วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของการมีสุขภาพดีนะคะ โดยคุณออก้า ซึ่งคุณออก้าก็มีความรู้หลากหลายมากมาย So let's give the information for our guests to know what would you like to present today?
Okay. So in ChiVita brand, we have products that turn usual ordinary food into something more interesting, extraordinary, to appreciate their value for nutrition and for as medicine, food as medicine.
คือคอนเซปต์ของชีวิตตาก็คือเรามีวัตถุดิบเยอะแยะมากมายรอบๆตัวเรา แล้วเราก็นำมาทำให้เป็นอาหารสุขภาพ แล้วก็ มีความอร่อยอร่อยด้วยนะคะ ก็คือคอนเซปต์ที่เราพยายามอยากจะนำเสนอให้ทุกคนเข้าใจ
So we have products for something savory, salty, and for something sweet as a dessert.
ทางกลุ่มนั้นก็คือเป็นการถนอมอาหารด้วยการใช้เกลือถนอมอาหารก็คือดองแบบโบราณของเรานั่นเอง แต่ทางกลุ่มนี้ก็คือเป็นกลุ่มที่มีรสชาติหวาน มันก็จะมีลักษณะของการใช้น้ำผึ้งเข้ามาผสม blend เข้าไปด้วย ซึ่งทั้งสองอย่างมันก็เป็นสิ่งที่เราจะค่อยๆเรียนรู้ไปว่ามันมาจากไหนแล้วทำได้ยังไงนะคะ
And some products you can use for both. For example, probiotic ginger with kombucha and honey is a delicious dressing for salad, and also you can make a drink with a soda or coffee or something.
ค่ะอย่างกรณีอย่าง โปรไบโอติกขิงเนี่ยนะคะ มันก็คือคอมบูชา แล้วก็ขิง แล้วก็ honey ใส่น้ำเชื่อมเข้าไปด้วย and also we have a taste of vinegar also.
Kombucha is the vinegar.
Yes มันก็จะมีรสที่กลมกล่อมเต็มไปด้วยรสหวานเปรี้ยว แล้วก็เผ็ดของ spice นะคะ เราสามารถจะเอาไปใช้เป็นตัว ผสมใน dressing สลัดได้ แล้วมันก็จะมีรสชาติที่ดี นอกจากนั้นเราก็จะเอามาทำเป็นน้ำดื่มที่มันมีความอร่อยอร่อยแล้วก็ได้ประโยชน์นะคะ
So the same idea of kombucha vinegar and honey you can use for onion and garlic.
ค่ะในลักษณะของหลักการอันเนี้ยเราก็สามารถที่จะ ดึงเอาวัตถุดิบที่อยู่ในครัวเราหามาง่ายๆก็เอาหอมแดงมาดอง เอา กระเทียมมาดองด้วยนะคะ มันก็หลักการเดียวกันแล้วเราก็จะเอาไปใช้ เพื่อให้เกิดรสชาติหลากหลาย ซึ่งมันก็จะได้ประโยชน์และอร่อย
Or you can do also same kombucha and honey for lemon.
อืม สำหรับ อันนี้เราก็เอามะนาวมาฝาน แล้วเราก็จะได้เก็บรสชาติของ ความเปรี้ยวความหอมน้ำมันหอมระเหยของมะนาว ซึ่งมันจะ มีฤทธิ์ เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพมากขึ้นเมื่อมันดองอยู่เมื่อมันถูกบรรจุอยู่ในน้ำคอมบูชา แล้วก็มีตัวน้ำตาลเป็นตัว เพิ่มชีวิตชีวาให้กับ น้ำของเรา
So you can use kombucha for extracting any herbs that you like to give more flavor and more medicine.
น้ำคอมบูชาที่เรามีเป็นสารตั้งต้นพื้นฐานเนี่ยเราสามารถที่จะเอามาใส่ใน herb ก็คือสมุนไพรที่มันเป็นประโยชน์ แต่เราต้องการที่จะสกัดไอ้คุณค่าทางอาหารมาและรสและกลิ่นเนี่ยเราก็จะเอาไปใช้กับการปรุงอาหารอื่นๆได้อีกมากมาย
And when you talk about dessert, you can create something using these ideas at your home or use what we have to offer. Like for example, chocolate can be in whole bean, can be in
Powder.
powder, or can be in neems. I show you also, I didn't bring here neems.
Yeah, okay. I will translate. อย่างของเซตของหวานเนี่ยเราก็สามารถที่จะเล่นมีการ แปรรูป
This is the neem.
อ่าฮะได้หลายรูปแบบอย่างเช่นเฉพาะช็อกโกแลตเนี่ยเราก็สามารถจะเอาช็อกโกแลตผงมาผสมกับ ตัว spicy คือสมุนไพรกลิ่นต่างๆ